ยายทำกับข้าวอะไรวันนี้ แกงรวมมิตร นี่ แกงรวมมิตรใส่ปลาร้าลงไป เอายายใส่เข้าไปอันนั้น <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวกับยายกันแล้ว เมื่อวานยายทำอันนี้เกือบหมด กวนมะขาม นี่ไง แกงของยายเมื่อกี้ แกงรวมมิตรบ่ยาย แกงรวมมิตร แล้วก็เมื่อวานไปกินต้มแซ่บ ต้มแซ่บกับข้าวมา ต้มแซ่บกับข้าวได้กลับมา สั่งเพิ่มมา ก็สั่งลาบมา คืออะไรวะ ข้าวก็เยอะเยอะ เนี่ยเอามาใส่ข้าว ธรรมดาใส่น้ำพริก ใส่เขา
อ้าว ก็สิใส่น้ำพริก
ใส่น้ำพริก เจ้าก็ไปเอาเก็บมาใหม่
กินนำกันก็ได้ ตัวจับนำกันก็ได้
ลงมา อร่อย 70 บาท วันนี้เมนู ซื้อเนื้อมา 70 บาท ต้มแซ่บ 70 บาท แกงจืดที่ยายทำเมื่อกี้ 30 บาท แกงรวมมิตร ไม่รวมผักนะ ไม่รวมผัก
ต้มเปื่อยนี่แหละคุณยาย ต้มขม ร้านอีสานแตกเบิดแล้วเนาะ เราว่าหาใจ
เนาะ นี่ยายกินพริก <laughs> ยายกินพริกอร่อย ตก กระทุมันทำเป็น จะอยากกินลวกผักนี่ ลวกผัก
แต่ต้องมาอยู่ใหม่ๆ กินกระเจียวขมก็ต้องแซ่บเถอะ ก็หัวกัน มันจะเป็นผักเลย
อืม
จะเป็นผักเลย
เนี่ย
นี่แหละ หมากพริก ข่อยกินได้หมากพริก
ยายกินพริกมายายกินพริกแข่งกันหนึ่งสองสามเอามามาโชว์
อืม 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 อืม
พริกคนกุ้งพริกหวาน หวานหมูหยอด
อืม
อืม
อันนี้ลาบขม
อืม อันนี้
ต้มเปื่อยต้มขม
มันก็ปลาร้าซื้อมา30 บาทก็ไม่กิน
ป่น ป่นหวาน
กินร้านนี้ผักกระเดา
เนี่ยผักกระเดา
ไม่ได้ซื้อมากิน กินแต่อิ่มหนำสำราญ แซ่บเว้ย ป่นกับไข่อะ ไข่คนละครึ่ง
วันนี้เข้าตลาดไปหาซื้อหน่อไม้ มาหมก กินหมกหน่อย
เอ้า คนละครึ่ง ไข่คนละครึ่งกับยาย ยายกินข้าวเหนียว ผักกะเดา กินกับน้ำพริก ปลา
มันก็ได้ปลาเลย มันเกี่ยว
ยายอยากกินลวกผัก ชวนไปซื้อผักมาลวก ก็ลวกแล้วตัวน่ะ ก็ซ้ำลวกได้
ยายมันก็ยังบ่ได้นี่แหละ
แกงรวมมิตรของยายอร่อยมาก
เอาต้มปลาอุ่นไปว่าต้มเสีย
อิ่มแล้วทุกคน
ต้มเสียต้มเสียบ่วะ
อิ่มแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ อิ่มหรือยังยายหมดเลยหมดจานข้าวกับยายหมดจานก็หมดเลย อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้าทุกคน